ไอ้กรณีดังกล่าวนี้เรารู้มาตั้งแต่กี่โมง ช่วงกี่โมงตอนที่น้ำมันไหลหลากลง
7 โมงเช้านะครับ
7 โมงเช้านะครับ
6 โมงเช้า 6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
6 โมงครึ่งนะครับ
เก็บของอะไรทันบ้างตอนนี้
เก็บตู้เย็นอันนี้ทันครับ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทัน แต่เหลือแต่เสื้อผ้า
ครับ เหลือแต่เสื้อผ้านะครับผม โอเคครับ เดินทางปลอดภัย ถ้ามีอะไรก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ
ครับผม
ครับผม เอาเลยครับ นี่ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ตรงที่กำแพงพัง
ช่วงเมื่อคืนนี่ก็คือว่าฝนตกหนัก ช่วงประมาณตี 3 ถึงตี 4 จนถึงแจ้งก็ทำหื้อน้ำอ่างห้วยอารามเนี่ย น้ำป่าไหลหลากลงมา ทะลักลงมาก็ท่วม น้ำต่อแล้วมันระบายบ่ตันก็เลยขึ้นเข้ามาในก๋างโป่งบ้านก็ทำหื้อน้ำท่วมหลายหลังอยู่ ช่วงเจ๊าก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือเอาหินเอาทรายอย่างไปอุด แต่ก็บ่ทันก๋าน เพราะว่าน้ำได้ท่วมเข้าในบ้านเปิ้นประมาณสามสี่หลังก็ได้รับความเสียหาย แล้วก็พอมาระยะประมาณสักช่วง 8 โมงเจ๊าสายๆ เนาะ ก็น้ำฝนตกเพิ่มเข้ามาแหม ก็ทำหื้อน้ำล้นสปริงเวย์ แล้วก็
น้ำหลาก หลากแฮง
แฮงมาหนักกว่าเก่า ก็ทำหื้อน้ำรอบระลอกสองเนี่ย ทำหื้อกำแพงบ้านเนี่ย ล่มพังทลายลงอย่างที่ภาพที่ปรากฏนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้ประกาศแจ้งภัยชาวบ้านก็
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมรับมือ
ครับ
แล้วตรงเนี้ยน้ำมันจะลงมาอีกไหมครับ มีสิทธิ์ไหม
ครับ น้ำมันก็ลงมา ลง มีโอกาสครับ ถ้าฝนตกเพิ่มเข้ามาแหม
แล้วขออนุญาตสอบถามในส่วนของอ่างเก็บน้ำที่เราเตรียมรับมือเนี่ย จะมีปัญหาอะไรไหม
ครับ
ให้ชาวบ้านเฝ้าระวังอะไรไหม
ช่วงเจ๊านี่ก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาอยู่ เพราะว่าสิ่งกีดขวางที่ทางน้ำนะครับ ก็คือสปริงเวย์ เพราะว่าเศษไม้เศษหญ้าอย่างก็อุดหน้า แต่ก็ได้ประกาศให้ชาวบ้านเขาก็ไปช่วยกันลอกออกนะครับตอนนี้ก็ทางน้ำก็ไหลสะดวกนะครับ
โอเค ครับผม ขอบคุณครับ